สบายดีปีใหม่เจ้าเคยมีอาการแบบนี้บ่เมื่อเวลาไปห่วมกองประชุมเมื่อประทานเปิดให้ประกอบคำคิดคำเห็นหัวใจมันเต้นปุบปับปุบปับปุบปับ,ปบยานกังวลมีเสียงดังสองเสียงในหูว่ะจะว่าดีบ่จะประกอบคำเห็นดีบ่ถ้าว้าวไปแล้วมันสิพิษไผบ่มันสิตำใจไผบ่บางคนยานแห้งเมื่อไม่ไก่จะมาหอดลุกไปเข่าห้องน้ำก็มี บางคนย่านแห้งเมื่อประธานจะเปิดให้ประกอบก็เห็นลบสายตาประธานย่อนย่านพิ่นจี้ให้บอกถ้าเจ้าแม่นคนหนึ่งที่ย่านแบบนั้นคอยแนะนำให้แกไขดังนี้หนึ่งคอยตั้งสติถามใจตัวเองว่าแม่นยังเป็นสาเหตุพา้คอยย่านแท้ๆถามใจตัวเองย่านย่อนอยังบางคนย่านย่อนมีหัวหน้ามานั่ังฟังมีตำแหน่งใหญ่มานันังฟัง บางคนย่านย่อนมีคนเก่งกว่ามานังฟังบางคนย่านย่อนไปเจอเวทีใหม่บางคนย่านย่อนได้เบาเป็นภาษาอังกฤษบางคนย่านย่อนกำเนื้อในบรนแอนหลังจากคอยหูสาเหตุแล้วต่อไปคือแก้ไขตามอาการถ้าหากย่านย่อนกำเนื้อในบัได้เวลาเบาให้จับเจียยม,มาเบิงและจับบิ๊กพร้อมเบาไปตัวไดแล้วเขาก็ไามา้วงมุนไปแบบนั้น ถ้าหกากญาตย้อนมีผู้ใหญ่มีผู้ตำแหน่งใหญ่มาฟังให้ขิดสวัสดีคือโอกาสทองที่เฮาจะได้ให้ผู้ใหญ่จื้อเืือจือเสียงของเฮาหลังจากนั้นตัวที่3ก็คือให้เริ่มเฮียนเว้าเฮียนเว้าก็คือกันกับการเฮียนขับหลดหันแล้วเฮาเฮียนขับหลดขั้งที่หนึ่งเป็นแนวใดเฮาสั่นเฮาเส้นแต่เฮากว่าขับไปเรื่อยขับไปเรื่อยให้ปเ,เป็นนิสัยสุดท้ายเฮาก็ขับเป็นและขับเก่ง การเฮียนเบาเ้นเดียวกันการเฮียนเ่าเ้าก็ตองเริ่มเฮียนเ่าจากขั้งที่หนึ่งมันบสมบูรณ์มันโบเกง่งมันบบเรียนไรกระยามันสําคัญให้มันได้ขั้งที่หนึ่งแล้วไปเฮียนเบาขั้งที่สองขั้งที่สามขั้งที่สี่ฝึกเ่าให้เป็นนิสัยด้นไปแล้วเจ้าจะมีความสบายใจความหยาดจะลุดลงลดลงลดลง,ลดลงทุกขั้งก่อนจะเ่าตักสติสอกหาสาเหตุแก้อาการ เยียนว้าหายใจให้ใหญ่ๆแล้วเริ่มว่าและพิเศษถ้าหากมันเจ้าต้องการเฮียนแบบเจ้าเลือกฝึกแบบเจ้าเลือกศิลปะการเอาชนะความยากวิธีว้าให้ตัวเองหมั่นใจแนะนําให้มาลงทะเบียนเฮียนน้ำผกเฮ้าซึ่งข้าพเจ้าจะสอนออนไลน์ทุกคนสมัครเขาเยียนได้และเฮ้าสอนเน้นการปฏิบัติตัวจริงผ่านออนไลน์เฮียนหลายมือได้แบ่นเฮียนมือเดียว พเพราะเขาเน้นปฏิบัติตัวจริงแล้ะค่ะพระเจ้าจะไปแนะนําวิธีว่าวิธีว่าวิธีประกอบคําเห็นต่างๆจะหาโค้งห่างขักแน่ถ้าหากเป็นเจ้าต้องการปึ้มเพื่อไปอ่านเป็นค่อมูเป็นเคล็ดลับเพื่อให้ตัวเองหูขอมูดก่อนนั่นก็สามารถ เอาปุ่มหัวนีไปอ่านในปีใหม่2002ใดซึ่งปุ่มหัวหนีข้าพเจ้าได้หัวพ่วงประสบการณ์ของตัวเองในการเอาสนาควอมหยาดแต่ละขัางแต่ละข่งเห็ดแนวดและยังบอกโค้งห่างการเบอาต่างๆจึงเป็นปุ่มที่ขายดีที่สุดในปี2019 2003รวมมาหอดปี2 0 2 1พิเศษอย่าลืมแท้ๆท้าสนใจฟกอบรมทักษะการบาให้เจ้าเบาได,ด้ดยคปวาม่มั่นใจ และอยากได้ปุ่มไปอ่านก็อย่าลืมติดต่อมาหาพวกเฮ้าคอมเมนต์มาหาพวกเฮ้าหรือจะโทรมาหาเบอร์โทรรวมนี้